มีคำถามในทางการเมืองเกิดขึ้นมากมาย หลังจากทักษิณชินวัตรผู้สวมบทพ่อเลี้ยงออกปลาใส และเสียงกล้าวประกาศ ไล่หนูไล่ตีงูไล่หนู และประกาศว่ารอบนี้ จะทำเรื่องการเมืองให้เชื่อมโยงระหว่างท้องถิ่น กับการเมืองใหญ่ การเมืองหลังจากนี้ไปจะเป็นเช่นไรครับ
คำถามต่อไปการปราศัยของคุณทักษิณเนี่ยจะนำไปสู่การแตกหัก กับบางพรรคการเมืองหรือไม่
ใช่
โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเพราะพูดถึงตบจูบอะไรนะพูดถึง
ไล่หนูตีงูเห่า
ไล่หนู ตีงู แล้วก็กระทรวงศึกษานี่แหละ ใหญ่เกินไป เอากระทรวงศึกษาใครกำกับ
ก็เพิ่มพูน
เอา
ชิดชอบไงครับ
ต้องบอกว่ายุทธการตบจูบเนี่ย โดยรวมแล้วมายังไงที่บอกว่าตบจูบเนี่ยเราคิดว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พร้อมที่ทั้งสองฝ่ายจะแตกหักเพราะโมเดลการตบจูบจะไปแบบนี้สักระยะหนึ่งตบจูบครั้งแรกเริ่มจากตบก่อน
เริ่มจากตบครับเรื่องที่คุณทักษิณไปเป็น พูดง่ายๆ special keynote
ประชุมพรรคเหรอ
ประชุมพรรคที่หัวหินเปรี้ยงเดียว
ร่วมประชุมพรรค 13 14 ธันวานะ
สะเทือนสถานไปทั้งบางในมิติของการเมืองที่มีพรรคร่วม
ครับ
มาร่วมทีมรัฐนาวาแผ่ทองทานครับ รอบนั้น คุณทักษิณบอกชัดเลยผมเป็นคนเกลียดแอบเป็นคนตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่โอ้โหดูเดือดเลย
เพราะคำถามตอนนั้นคนก็แกะต่อรหัสกันว่าคำว่าอีแอบเนี่ยหมายถึงพรรคไหนเพราะน่าจะมีอยู่สองพรรคเท่านั้นแหละ
คุณทักษิณพูดตอนนั้นนะสะท้อนว่าถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันไม่ใช่อยู่แล้วไม่สู้แล้วเป็นอีแอบเปรี้ยงเดียว ไปที่ใครครับรอบนั้น
คือมันมาจากว่ามีก่อนหน้านั้นประชุมครม.เนี่ย รัฐมนตรีหลายคนเนี่ย
ลาประชุม
ลาประชุม คือไม่สู้ด้วยกันไง
ครับ
และคนที่ลาก็ลาทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าคุณหนูอนุทินเนี่ยลาไปแล้วหาหมอเนี่ยถูกโทรกลับมา สุดท้ายมาประชุมนะ
ก็เข้าประชุม
แต่คุณพีรพันธ์เนี่ยไม่ได้ประชุมเลย และก็ มีข่าวกระแส ยังไม่ระบุชัดเจนบอกว่าลาแล้วก็นั่งอยู่นั่นแหละ
เห็นไหม
จริงไม่จริงไม่รู้คุณพีรพันธ์ไม่เคยยืนยัน
จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ว่าตกลง
ครับ
การเมืองเรื่องพรรคร่วมลงเรือเดียวกันพายไปด้วยกันไหม แล้วพ้นจากนั้นการเมืองเรื่องอีแอบก็สะท้อนภาพฉากตัดมา ก็ในช่วง ท้ายปลายปีครับ
แน่นอนหลังจาก
มีแกนนำไปพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ก่อนที่คุณแกนนำต่างๆพี่โอจะไปพบเนี่ย
ต่างกรรมต่างวาระ
หลังจากที่คุณทักษิณโยนระเบิด
ครับ
14 ธันวา13 14 ธันวาเนี่ย อีแอบเกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวกับสองพรรคเนี่ยแกนนำสองพรรคไปเจอที่บุรีรัมย์ พอไปเจอบุรีรัมย์เนี่ยหลังจากนั้นแน่นอนครับคนหูตากว้างไกล
ใช่
เพราะฉะนั้นทั้งฝั่งคุณอนุทินคุณเนวินก็ไปเจอคุณทักษิณตอน6 มกราทางฝั่งนี้ก็เจอคุณทักษิณตอนช่วงปีใหม่
คุยกันว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
และ ก่อนหน้านี้มันมีว่าด้วยเรื่องสยบร้าวระหว่างอนุทินกับทักษิณโผล่ออกมาพี่วีดูภาพนี้
อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่พูดตอนที่หัวหินอ่ะคล้ายๆตบ
ใช่
แต่พอที่สนามกอล์ฟนี่นะสโตนฮิลเนี่ย
กับ
คล้ายๆจูบ
จูบครับ
เอ้า
มีการไปร่วมวงสวิงกันที่สนามสโตนฮิล
ครับ
นี่คือภาพถ่ายที่ยืนยันการันตีว่าตบจูบนี่คนตีกอล์ฟกันอยู่ด้วยกันอยู่กัน 4-5 ชั่วโมงนะถ้าไม่รักกันนะ
อ๋อเหรอ
อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกถ้าไม่คุยกันเลยก็ไม่ได้
เสร็จแล้วพอตอนค่ำก็ร้องเพลงกันอีก
ใช่
คนหนึ่งร้องเพลงอีกคนหนึ่งเล่นคีย์บอร์ด
นี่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 
นี่ นี่ นี่เห็นยัง คนข้างหลังพี่โอเห็นไหม
นี่นี่นี่
ข้างหลังเห็นไหมใครอ่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูล เพื่อนพี่วีเล่นคีย์บอร์ดอยู่นั่น
ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลัง นี่
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งล่ะพี่โอ
มาอีกคนหนึ่ง มันก็ตบจูบเหมือนกันว่าด้วยเรื่องแนวนโยบายค่าไฟที่ประชาชนเดือดร้อนครับ
ครับ
นี่ คุณพีรพันธ์ประกาศชัดเลย หลังจากคุณทักษิณประกาศเมื่อวันที่ 5 ช่วงวันที่ 5 ธันวาพี่วีจำได้ไหมคุณทักษิณหาเสียงที่เชียงรายบอกว่าจะทำให้ค่าไฟเหลือเท่าไหร่
3.7 ต่อหน่วย 3.70
แล้วปรากฏว่ารัฐมนตรีและรองนายกบอกว่ายังไง
ตอนนั้นคือก่อนนั้นก็บอกจะต่ำ4ไงแต่ฝั่งคุณทักษิณบอก 3.70 เลย
3.70 เลย
ครับ
แสดงว่าแนวคิดแนวทางเรื่องราคามันยังไม่ตรงกันต้องตบต้องจูบกัน <laughs> ไอ้นี่เรื่องค่าไฟครับ
ครับ
ต่อมา
เอา
ว่าด้วยเรื่องตบจูบอีกเรื่องหนึ่งอันนี้รุนแรงเลยครับ
อันนี้ตบไหมนี่ อันนี้ตบอันนี้ตบ
ตบแรงเลยครับ เรื่อง Entertainment Complex ครับ
ครับ
นี่กระทรวงมหาดไทยพิจารณาเงื่อนไขของร่างกฎหมาย
ครับ
แล้วตั้งข้อสังเกตในหลากหลายเรื่องหนึ่งในนั้นพี่วี ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เข้ามาเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้ร่วมกับนายกรัฐมนตรี
เพราะร่างที่กระทรวงคลังเสนอนั้นเนี่ย ผู้ที่รักษาการ ตามกฎหมายเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเห็นว่าไม่เหมาะสม
ครับ
ต้องให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยร่วมด้วย
ใช่ มันเป็นการบ่งบอกว่ากระทรวงมหาดไทยแม้ปากจะบอกว่าไม่ขัดข้อง
ครับ
แต่ยุทธการ ไม่ใช่ครับบางเรื่องเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยที่ถูกตอนหายไปในรูปของคณะกรรมการและก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงใหญ่เลยเดือนสิงหาคม 67 ผมจำได้
จำได้ครับ
ประกาศชัดเลย4ข้อไม่เอาเรื่องนี้เพราะการพนัน ที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้นและทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นครับ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นในตอนนี้อยู่ในช่วงศึกของอบจเนี่ยคุณทักษิณไปที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่ยุทธ
ไปที่ศรีสะเกษไปหาเสียงช่วยเหลือใคร ช่วยเหลือวิวัฒชัยโหตระไวยสยะที่สมัครลงในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ
แข่งกับใครครับแข่งกับแชมป์เก่าครับวิชิตไตรสรณกุลผู้สมัครนายกและแชมป์เก่านายกอบจ.
ไอ้นั้นภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยครับ
โอ้นี่ ต้องบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยสูสีมากๆ
คุณทักษิณลงพื้นที่เนี่ย2 วันนะ4 เวที
คือและก็ใช้กลยุทธ์ในการหาเสียงไล่หนูตีงูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
รอบแรกมาครั้งแล้วตอนเลือกตั้งใหญ่
ตอนเลือกตั้งใหญ่
มาเลือกตั้งอบจใช้ยุทธการนี้อีกแล้ว
รอบแรกปรากฏว่ายุทธการไล่หนูตีงูเห่าเนี่ย
ครับ
ส่งผลให้เพื่อไทยได้สสขึ้นมาทั้งหมด7
โอ้โห
คนจาก9 คน
เขาหวังแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่
รอบนี้คุณทักษิณประกาศ ขออาศัยเสียงพี่น้องชาวศรีสะเกษ มาไล่หนูตีงูเห่าอีกรอบหนึ่งเพราะมันเหลือแค่2
รอบนั้นที่ตีเนี่ยหายหมดเลยนะ
<laughs> ใช่3 คนนี้
ที่ย้ายพรรคนะ
จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ธีระไตรสรณกุลและผ่องศรีแซ่จึงครับ
ครับ
ที่เป็นงูเห่าอยู่ในพรรคเพื่อไทย
คำถามยุทธการนี้ฮะสุดท้ายแล้วคิดว่าจะแตกหักไหม โดยเฉพาะระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ย
พี่วีที่กระทรวงศึกษาจะแตกหักไหมถ้าพูดแบบนี้
โอ้ไม่รู้
ผมว่าสะเทือนครับ
ครับ
มันนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในยุทธวิธีบางเรื่อง
ครับ
แล้ว key point สำคัญที่สุด
ครับ
ของตบจูบเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนล่ะ
วันนี้มาพูดแล้วอย่างน้อยแกนนำสองคน คุณอนุทินและก็ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณอนุทินบอกว่ายังไงนะพี่โอ
เลือกตั้งอบจ.อีสานสู้เดือดที่ไหนไม่ได้ลงไปช่วยหาเสียงเลย การไล่หนูตีงูเห่านะไม่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลละสามหรอก
ครับ
นะ แข่งขันกันเป็นเรื่องปกติแหละคุยกันหลายเรื่องแล้วไม่มีปัญหา no problem
หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจของสุดท้ายเพื่อไทยก็ทำเต็มที่พรรคร่วมแข่งกันเหมือนกีฬาจบไม่โกรธเกลียดกันรัฐบาลเดียวกันแต่หลายพรรคไม่ต้องงง <laughs> นี่นายกพูดนะ
<laughs> นายกอุ๊งอิ๊ง
คีย์พอยต์สำคัญของการเมืองตบจูบบทสรุปจะเป็นยังไง ทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยยังไม่พร้อมจังหวะที่จะแตกหัก
นี่พอยต์หนึ่งนะ
ถูกต้องไหม
พอยต์สอง
ไม่พร้อมไหมภูมิใจไทยวางแนวการเมืองยืนฝั่งรัฐบาลก็บอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขายืนเป็นรัฐบาลนะ
ครับ
จึง พร้อมที่จะผ่อนคลายบางเงื่อนไข นะ
ผ่อนสั้นผ่อนยาว
ยอมเป็นรัฐบาลมากกว่าเป็นฝ่ายค้านบางพรรคนี่เขาไม่ถนัดเป็นรัฐบาลเขาไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้านโดยเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อไทยนะผู้นำเนี่ยอย่างนายกแพทองธารเพิ่งเริ่มสะสมบารมี
ครับ ครับ
เศรษฐกิจยังไม่ดีเพราะฉะนั้นยังไม่พร้อมที่จะแตกหัก
ผมว่าตบจูบอีกเรื่องหนึ่งคือเพื่อไทยเองก็ไม่วางใจในพรรคร่วมคือรวมไทยสร้างชาติ ที่พูดง่ายๆยืนบริบทแข่งกับนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นถ้าจะแตกหักภูมิใจไทยเท่ากับว่าเขาไม่ต้องอิงกับรวมไทยสร้างชาติเต็มร้อยใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่รวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้เต็มร้อยกับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นยังไม่พร้อมที่จะแตกหักกับภูมิใจไทย
ครับ
นะภูมิใจไทยนะเขารอสวน้ำเงินจัดวางคนองค์กรอิสระ ถึงจะมีความพร้อม ต่อรองหรือแตกหัก
ถูกต้อง
ตอนนี้ต้องบอกว่ากระบวนการการสรรหาองค์กรอิสระยังเพิ่งเริ่มต้น
เป้าหมายยังไม่จบ
อาวุธยังไม่เต็มที่เพราะฉะนั้น
อย่าเพิ่งออกอาวุธหลัก
ไม่แตกหัก อนุทินนะต้องบอกคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลยังมีลุ้นนายกในอนาคตนะ
เอางี้นะ
ไม่รู้อะไรนายกอนาคตยังมีลุ้นนะ
เอางี้ ไม่ต้องดูไกลๆดูใกล้ๆคุณอนุทินป่วยเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปดูให้ดีพักที่โรงพยาบาลไหนและดอกไม้พลึบพลับเลย
อนุทินยังมีลุ้นนายกในอนาคตเพราะนั้นแนวคิดแบบนี้สร้างมิตรจับมือคุณทักษิณดีกว่าเป็นศัตรูไหม
ถูกต้องครับ
ถ้าข้างหน้าเรายังหวังว่ามีโอกาสเป็นนายกเนี่ย
นี่แน่นอน
จะแตกหักทำไม
ยุทธการตบจูบในทางการเมืองจะเกิดขึ้นอีกหลายละลอกหลังจากนี้ไปไม่เชื่อนะลองติดตามพี่วีดูใน Nation Insight ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ